สวัสดีครับ ผมพามาเบิงปราสาทเก่าแล้วก็เป็นวัดเก่าที่ปัจจุบันนี้ใช้เป็นปราสาทอยู่นะครับยังยังใช้อยู่เป็นวัดเก่าแห่งนี้พาเข้าไปเบิงอยู่ที่บ้านตากลางบ้านหนองบัวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับไปเข้าไปเบิงกัน นี่ครับสถานที่ ผม เคยบอกเที่ยวหนึ่งนั่นล่ะนะครับว่า ผมมารอบหนึ่งแล้ว แต่ถ่ายเป็นวิดีโอไป แต่ปีที่แล้วล่ะนะครับ ปีนี้ก็เลยมีโอกาสผ่านมาก็มาแวะอีก เที่ยวก่อนผมมาบางช่วงเฮ็ดคลิปสั้นไปว่าสิพาเข้ามาแต่แต่บ่กล้าเข้าไป นะครับเพราะว่าตอนนั้นก็มาในช่วงค่ำๆตอนนี้ก็ค่ำคือเก่าล่ะนะครับ เวลาอยู่ที่ห้าโมงแลงเบิ่งบรรยากาศครับ นี่คือในปราสาท บ้านตากลาง แล้วก็บ้านหนองบัว ที่เพิ่นใช้ร่วมกันอยู่หม้องนี้เคยเป็นวัดเก่าแล้วก็จั่งสิได้เห็นผ่านไปเมื่อกี้ก็คือ สิมีพระฤาษีเนี่ยย่างเข้ามาจั่งซี้เป็นตาย้านแรงเลยครับนี่นี่คือ เป็นรูปปั้นของของพระบ่เป็นรูปปั้นของพระยืน ซึ่งก็เป็นเงาทะมึนอยู่จั่งซี้ล่ะ สูงนะครับนี่อยู่ครึ่งต้นไม้ประมาณจักสี่เมตรห้าเมตรประมาณนี้ความสูง ค่อนข้างที่เป็นตาย้านแรง ในในส่วนนี้ พู้นทางเข้าไป นะครับ ในรอบๆบริเวณก็เบิ่งเบิ่งแล้วก็ค่อนข้างที่ เพิ่นมีรูปปั้น ที่ต้นไม้ขึ้นปกคลุมไว้ หลายต่อหลายหม้อง อันนี้ก็เป็นรูปปั้นอีกรูปหนึ่งนะครับอยู่ซ้ายมือนี้ นะครับ เบิ่งแล้วก็ ช่วงยามคืนนี่ก็โอ้บ่กล้าเข้ามานะครับ แต่ยามเว็นผมยังบ่ค่อยกล้าเลยนะครับ ก็ ก่อนที่สิเข้ามาก็บอกแล้วนะครับ ขอยกมือ อ่าขออนุญาตบาดคำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในป่าแห่งนี้นั่นล่ะ นะครับ นี่เป็นรูปปั้นลักษณะจั่งซี้ล่ะ ย่างเข้ามาเป็นป่าทึบ คล้ายๆกับคือเกือบป่าทึบแต่สมัยก่อนเพิ่นก็ว่าป่าทึบอยู่ ศาลาทางหน้าเข้ามาจั่งซี้ก็มีพระพุทธรูป จั่งซี้ล่ะ เก่าเดะครับของโดนหลายปีพอประมาณ ที่เพิ่นเคยเป็นวัดแล้วก็ เพิ่นได้ย้ายขึ้นไปสร้างหม้องใหม่นั่นคือวัดป่าอาเจียงปัจจุบันเนาะตอนนี้เพิ่นพัฒนาไปได้ไกลแล้วล่ะเพิ่นสร้าง แปลงหลายสิ่งหลายอย่าง ศาลาแห่งนี้งวดที่แล้วผมมาท่านก็สิได้เห็นนะนะครับว่าสิมีโลงศพ ตั้งอยู่ในนี้ โลงศพเป็นเป็นโลงเปล่า ตั้งสามอันที่ผมมาถ่ายคลิปก่อนแต่มามื้อนี้บ่เห็นแล้วบ่ฮู้ว่าเอาไปใช้งานหรือเอาไปทำลายนะครับนี่นี่ตั้งอยู่จุดนี้นะถึงศาลาเข้าไปทางในก็พูนเมรุนะครับเมรุก็ปัจจุบันเพิ่นว่าเพิ่นใช้อยู่ปัจจุบันเพิ่นว่าเพิ่นใช้ก็เห็นเป็นเสาเป็นเสานั่นก็คือสถานที่ที่เพิ่นที่สร้างเมรุขึ้นใหม่ปีที่แล้วก็เห็นอยู่ลักษณะจังซี่ล่ะนะครับแต่ทางหลังทางหลังนี่ทางหลังไปพูนสิเป็นปราสาทสร้างนะครับนี่ทางหลังขึ้นไปหันสิเป็นปราสาทสร้างหลังจากปราสาทสร้างกับสิไปเจอวัดใหม่ที่วัดป่าอาเจียงที่เพิ่นย้ายจากจุดนี้ละขึ้นไปสร้างอยู่เทิงอยู่เทิงที่จุดนั้นกว้างนะครับสถานที่วัดใหม่เพิ่นแต่จุดนี้ก็กว้างคือกันแต่อันนี้เป็นที่สาธารณะของหมู่บ้านของชุมชนนะนั่นนะครับโอ้รูปปั้นก็เป็นตาย้านนะครับเป็นตาย้านแฮงผมยอมรับว่าค่อนข้างสิในจุดนี้คือเป็นจุดที่ผมก็กำลังเห็นคือกันนะครับว่าป่าช้านี่ยังคงความที่เป็นป่าได้อีกระดับระดับหนึ่งน่ะที่ยังคงความเป็นป่าแล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างนี่บ่ว่าสิเป็นเมรุจังซี่นะครับเพิ่นใช้อยู่แล้วก็บ่ว่าสิเป็นรูปปั้นบ่ว่าสิเป็นสิ่งต่างๆที่อยู่ในนี้ที่เป็นรูปปั้นคือเป็นรูปปั้นที่ซุ่งไว้อยู่ในอยู่ในต้นไม้ไหมหญ้าต้นไม้น้อยๆปกคลุมรูปปั้นบ่ว่าสิเป็นรูปปั้นพระพุทธรูปบ่ว่าสิเป็นรูปปั้นคล้ายๆคนธรรมดาย่างเดินอิหยังจังซี้ต้นไม้เกิดปกคลุมอยู่นี่โอ้ย่างไปยามคืนเป็นตาย้านนะครับทะมึนอยู่ใต้ร่มไม้ขนาดใหญ่นี่คือเมรุที่เพิ่นสิสร้างใหม่นะครับคือเมรุเก่าสถานที่ที่เพิ่นปีที่แล้วผมมาช่วงเพิ่นเห็นเพิ่นกำลังสร้างกันเพิ่นได้วางศิลาฤกษ์บ่สร้างเมรุก็คือเริ่มต้นตั้งเสาตั้งหยังน่ะเนาะผมก็บ่เข้าใจเท่าใดนี่เป็นศาลาปัญหาอีกตัวหนึ่งในจุดนี้สิ่งที่เฮ็ดให้เป็นตาย้านอีหลีนั่นก็คือคันพี่น้องบ่ย้านช้างก็คงสิมีปัญหาแต่ผมนี่ย้านช้างตามที่เบิ่งๆมานี่เคยเข้ามาแล้วก็เห็นช้างอยู่ในนี่ก็มีหลายเทื่อคือกันตั้งแต่ตั้งแต่ขี่รถผ่านสมัยก่อนๆอันนี้ก็เป็นรูปสัตว์เป็นรูปปั้นจังซี่ล่ะงั้นอันนี้ก็เป็นรูปคนหรือรูปเทวดารูปหยังจักอย่างนี่ล่ะนี่หรือสิเป็นวิถีของคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอิหยังก็จังซี่ล่ะต้นไม้ปกคลุมนะครับพระพุทธรูปเห็นบ่ ยามคืนก็มืดบ่มีบ่มีแสงไฟบ่มีหยังในในจุดนี้ เป็นหลังคาก็เป็นหลังคาเก่าๆจั่งซี้ล่ะ ก็สามารถที่ผ่านไปทางนั้นก็แวะได้ไปบ้านตากลาง พี่น้องไปบ้านตากลาง แล้วก็เว้นตกวัดบ้านตากลาง เลี้ยวมาทางอำเภอสตึก ที่ใต้วัดนั่นนะครับ แสดงสร้างแล้วก็เลี้ยวถ้าไปจากอำเภอเมืองสุรินทร์ก็ไปฮอดหม้องเพิ่นแสดงสร้างก็แล่นไปจักหน่อยไปฮอดวัดแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอสตึก ถ้าว่าไปตั้งแต่ทางตำบลอ่านาหนองไผ่ยางบ่พิรมก็ไปฮอดวัดแล้วก็เลี้ยวขวาไปสิอยู่ซ้ายมือออกจากหั้นไปประมาณจักห้าร้อยเมตรเลยโรงเรียนไปก็ได้พ้อนะครับ นี่พระพุทธรูปจั่งซี้พระฤาษีจั่งซี้ต้นไม้ปกคลุมไว้โอ้ยเนาะนี่จั่งซี้อันนี้คือแม่นางธรณีอยู่ในป่าพู้นเบิ่งแล้วต้องลองไปเบิ่งเบิ่งนะครับ แต่ว่าผมว่า <laughs> เป็นตาย้านแรงอีหลีทางเข้าไปมันก็เทคอนกรีตอย่างดีล่ะเทคอนกรีตเข้าไปที่บริเวณศาลาเมื่อกี้นี่เทเข้าไปคอนกรีตแล้วก็ระหว่างระหว่างทางก็จังว่านั่นนะครับ มีพระพุทธรูปมีหยังแหน่กลับออกมามาพ้อคนพอดีก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์เพิ่นเกี่ยวกับเรื่องป่าช้าแห่งนี้
คนวัดป่าก็อยู่นี่แหละ
วัดป่าหลวงปู่
หลวงปู่หานนี่แหละ
หลวงปู่หานเฮาเนี่ย โอ้บัดนี้เพิ่นย้าย
ย้ายไปอยู่ทางพุ่น
อยู่ข้างบน ข้างล่างนี่ก็เป็นที่สาธารณะ
อืมเป็นที่สาธารณะ
ที่สาธารณะไอ้ไอ้นี่เด้เป็นเมรุเป็นหยังคุมื้อนี่เพิ่นใช้อยู่บ่
ใส่ซุมื้อ
บ่บ่ของวัดบ้านเฮานี่บ่หรือ
เออบ้านตะกลางบ้านบ้านหนองบัวมันรวมแต่มองนี่แหละ
โอ้ทั้งสองบ้านนี่บ่อ๋อเป็นเมรุหลังเก่าไว้ยามมีคนเสียชีวิตนี่หยังเพิ่นก็เอามานี่ล่ะว่าติ
เออมาแต่นี่
เออสองหมู่บ้านบ้านตะกลางก็มานี่
เออบ้านตะกลางก็มานี่บ้าน
ในในในบ้านตะกลางบ่มีเมรุนี่เนาะมาใส่นี่แม่นบ่
เออแต่ก่อนแต่ก่อนเขาเขาอยู่พี่พอดีเขายกเมรุอยู่พี่นะ
อ๋อเออเพิ่นเพิ่นย้ายขึ้นไปหลายปีแล้วเนาะ
หลายแล้ว
อืมแต่กี้หลวงปู่เพิ่นก็อยู่นี่แล้วว่าติ
อยู่นี่แหละ
เออเออเทิงเทิงบ้านหนองบัวก็มานี่
มานี่
บ้านหนองบัวแล้วก็บ้านตากลาง
บ้านตะกลาง
เวลามีชาวพนักกิจศพอิหยังก็มานี่กัน
เออมาแต่มองนี่แหละ
อ๋อ
เม่นเดียวนี่
เออคุมื้อก็บ้านบ้านหนองบัววัดบ้านหนองบัวนี่มีบ่หรือหรือเป็นวัดไอ้ของหลวงตานี่เลย
บ่บ่มีวัดดอกแต่ก่อน
อ๋อ
เขาไปอันนี้ที่ดินตรงนี้เขาไปขอนำกรมที่ดิน
อืมอืมครับครับ
เขาก็ให้
อืมอืมอืมให้แต่ว่าหม้องนี้มันเป็นที่สาธารณะเนาะ
เออ
สาธารณะของหมู่บ้านเออปราสาทตะเก่านี่ก็อยู่นี่เลยบ่
อยู่นี่แหละนี่มองม ภาษาอะไรนี่
โอ้ผีปราสาทล่ะติแต่สมัยหมู่แต่แต่บ่ทันมีเมรุมีหยังหมู่เฮาก็เผานี่
เออมึงมาเผานี่แหละ
โอ้พี่น้องตากลางพี่น้องหนองบัวล่ะติ
อืม
เออ
มาเผาแต่มองนี่แหละ
อืม ผม เข้าย่างเข้าไปเบิ่งแล้วโอ้เป็นตาย้านสร้างเพิ่นมาปลูกทางเที่ยก็ลอยมาอยู่นี่เลยติ
เออ ผมก็เอามาปลูกเรื่อยๆอยู่
เออนั่นติล่ะ
เออแล้ว นี่พระน้ำบ้านนี่แหละองค์เดียวเขามาอยู่
อืม
สายนี้
บัดนี้เพิ่นล้างปราสาทติเด้งใด
พระล่างแล้ว
อ๋อแต่กี้ก็เป็นตาย้านนี่เนาะแม่นบ่
โอ้ย ไปบางใดก็ <laughs> องค์ลงหลังๆก็ได้เขาทมเนาะ
โอ้
ผมเป็นเขาเผาคือคนยังคนก็เขาบอกเผาก็ทมไว้ทม
โอ้บ่ไอ้แต่กี้บ่เผาก็ฝังไว้
เออฝังไว้ฝังไว้
อืม
เต็มเลยแล้ว พอดี
น้ำป่านี่ก็
นี่ก็
ติมีแต่คนล่ะติ
เออ
โอ้ เป็นปราสาท แต่กี้ก็ฝังเต็มเลย
เออ
อืม หกป่าไม้ป่าไม้ก็หกอยู่จั่งซี้ตลอดติ
โอ้หกคนนี้
หกก็นี่อีก
เออแน่นเลยแหละ
โอ้
ไม่ใหม่ไม่ยังโอ้ยังเข้าไปบ่ได้ดอก
อืม
มันจะไม่ง่ายๆแล้วก็มัน
มาเห็นอยู่นี่ก็เลยถ่ายวิดีโอหน่อยนึงเออเก็บภาพไปฝาก พี่น้องที่บ่เคยมาเพิ่นแต่ว่าฮู้จักแต่ว่าวัดป่าวัดป่าอาเจียงฮู้อยู่เออแต่ว่าหม้องจุดนี้บ่ได้เข้ามาครับผมอ่าขอบคุณหลายๆตามที่จับใจความได้ได้คุยกับ
เที่ยงเขา
เพิ่นที่มาเอางัวนี่ก็ว่าแต่กี้แต่ก่อนนี่ป่าช้าแห่งนี้ก็ เป็นสถานที่เผาศพหรือแต่ก่อนก็ส่วนมากก็สิฝังกันเนาะ เต็มป่านี่ล่ะนะครับเอาก็เป็นภาพบรรยากาศที่พี่น้องชาวบ้านตากลางบ้านหนองบัวก็คงสิรู้จักดีนะครับแต่ผมนำเสนอเพื่อว่าพี่น้องทางอื่นนะครับได้เบิ่งว่านี่คือป่าช้าที่ เป็นยังคงเป็นป่าช้าแล้วก็เป็นวัดเก่าที่ยังคงความสภาพ ยังดีอยู่ ก็อยากให้อนุรักษ์ป่าส่วนนี้ไว้ ให้เป็นลักษณะซี้แล้วก็มีไม้อิหยังปกคลุมจั่งซี้แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกคนที่ติดตาม คลิปนี้แล้วก็ต้องขอโทษ ผู้นำชุมชนพี่ๆน้องๆชาวตากลางนะครับถ้าว่าข้อมูลบ่ถูกต้องจั่งใดก็ต้องขอโทษหลายๆเพื่อ ว่าเป็นการนำเสนอท่องเที่ยววัดท่องเที่ยวป่าท่องเที่ยวหม่องที่สำคัญสำคัญของ พี่น้องชาวพุทธเฮานะครับขอบคุณครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ